วิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ครับก่อนอื่นครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามครับก็ขออนุญาตรบกวนครับช่วยกดติดตามช่องมวยไทยยุคใหม่ให้ด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับคู่มวยคู่ที่ 1 และคู่ที่ 2 ครับจะเป็นการแข่งขันมวยรอบปูนเสือมวยไทยบันไทยครั้งที่ 22 สาย A ครับจะเป็นการแข่งขันนัดแรกครับนัดเปิดสนามนะครับคู่ที่ 1 ครับเป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับสเตฟานเลขามาน้อย ในพิกัด 116 ปอนด์ คู่ที่ 2 ครับเป็นการพบกันระหว่างยิ้มสยามสอโชคมีชัยพบกับไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างในพิกัด 116 ปอนด์ คู่ที่ 3 ครับเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างเกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีในพิกัด 116 ปอนด์ และคู่ที่ 4 ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างโฟกัสแอสสันป่าตองพบกับคัมแบ็กทีเคยุทธนาตกลงการชกในพิกัด 126.7 ปอนด์ครับ วิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ 1 ครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยบันไทยครั้งที่ 22 ครับสาย A เป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับสเตฟานเลขามาน้อยในพิกัด 116 ปอนด์สายนี้นะครับถือว่าเป็นสายที่แข็งที่สุดนะครับถ้าเป็นฟุตบอลก็เป็นสายที่เป็นกลุ่มออฟเดตละครับมีแต่ตัวเก่งๆแล้วก็มีแต่รายชื่อครับแข็งๆทั้งนั้นนะครับโดยคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับสเตฟานเลขามาน้อยครับ สำหรับเสมอสิงห์ครับก็เป็นมวยเข่าบวกฝีมือครับจากจังหวัดสุรินทร์ปัจจุบันก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปกรณ์พรสุรินทร์ครับสำหรับเสมอสิงห์ครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวามีลูกเข่าปั้มรัดฟัดตี ถ้าคู่ต่อสู้เผลอครับก็มีลูกศอกที่ค่อนข้างอันตรายครับศอกค่อนข้างคมครับลูกถีบครับก็ถือว่าทำได้ดีครับในสถานการณ์ที่เป็นฝ่ายตั้งรับครับก็มีลูกถีบที่คอยสกัดกั้นการบุกของคู่ต่อสู้ครับ สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีชนะน็อกยกที่3ทางด้านเพชรพันลิตรห้างทองเมลดา ที่เวทีมวยราชดำเนินแพ้คะแนนด้าน9ล้านสจแดนละยองที่เวทีมวยช่อง7สี และฟอร์มล่าสุดแพ้น็อกยกที่4ทางด้านเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับซึ่งในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับทางด้านตัวเต็งอย่างเพชรสยามหรือว่าทางด้านสิงเหนะครับจับฉลากได้เป็นตัวสำรองทั้งสองคนเลยครับ ส่วนนั้นคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านสเตฟานเลขามาน้อยอุดรซึ่งฟอร์มล่าสุดครับก็มาโชว์ไว้ที่ช่อง7สีนะครับสำหรับสเตฟานเลขามาน้อยก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับในไฟท์ที่ผ่านมาที่ช่อง7สีครับหากว่า แพ้แบบนี้อีกนะครับที่รายการมวยรอบปูนเสือก็มีโอกาสที่จะโดนคัดออกเหมือนกันนะครับสำหรับสเตฟานเพราะว่าถ้าว่าสถิติไม่ดีหรือว่าฟอร์มการชกแพ้ขาดมากเกินไปนี่ก็มีโอกาสที่ นะครับกรรมการนะครับจะพิจารณานะครับให้ตัวสำรองขึ้นมาชกและถ้าว่ามีตัวสำรองที่ขึ้นมาแทนทางด้านสเตฟานอย่างเพชรสยามหรือว่าซิงเฮนี่โอ้โหสายนี้ครับก็จะสนุกไปอีกในรูปแบบหนึ่งครับและก็โอกาสในการเข้ารอบครับก็จะมีมากและน้อยใกล้เคียงกันเหมือนกันครับ ถ้าว่าตัวเต็ง2ตัวเต็งนั้นครับเข้ามาแทนคนใดคนหนึ่งครับในมวยรอบปูนเสือของสาย A ครับน่าจะสนุกมากกว่านี้ครับ สำหรับสเตฟานครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือครับแต่ว่านักมวยปล่อยน้ำหนักขึ้นมาครับยังฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับและก็มวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับมาชกที่พิกัด116 ปอนด์นี่ถือว่า ทางด้านเจ้าตัวก็ปล่อยเวทขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านสเตฟานครับก็เป็นมวยขวาจากขอนแก่นครับซ้อมที่จังหวัดอุดรธานีศิริลักษณ์มวยไทยครับของทีมงานเลขามาน้อยอุดรเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครับดักเตะดักต่อยแต่ในไฟที่ผ่านมาค่อนข้างช้านะครับสำหรับสเตฟานจะใช้จังหวะฝีมือก็ช้าจะเดินจับวงในก็กล้าๆกลัวๆครับทำให้ในไฟที่ผ่านมานี่ถือว่าผิดฟอร์มไปเยอะเลยครับสำหรับทางด้านสเตฟาน สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีแพ้น็อกยกที่4ทางด้านสิทธิชัยสเดชพันธ์ครับที่เวทีมวยลุมพินี ชนะคะแนนทางด้านเพชรอานัทบางกอกอะไหล่ยนต์ที่เวทีมวยราชดำเนิน และฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนด้านเวนอมลักกี้บันเทิงครับที่เวทีมวยช่อง7สีมาล่าสุดครับวันนั้นนี่ถือว่าโอ้โหฟอร์มหลุดไปเยอะเลยครับสำหรับสเตฟานครับวันนี้ครับนักมวยทางอย่างทางด้านสเตฟานก็คงตั้งใจและก็คงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วครับมาสู้อย่างเต็มที่แน่นอนครับสำหรับด้านสเตฟาน สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับสเตฟานเลขามาน้อยทั้งคู่ครับก็เป็นมวยฝีมือคล้ายๆกันครับแต่ว่าหน้าเสมอสิงห์ครับก็จะมีลูกเข่ามาเสริมลูกศอกนี่ถือว่าอันตรายมากครับเป็นมวยที่ฟันศอกได้ค่อนข้างคมครับ คู่นี้ครับถ้าพูดถึงกระดูกมวยทางด้านเสมอสิงห์นี่จะดีกว่าครับวันนี้ครับกระดูกมวยแล้วก็ ในเรื่องของหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่ผมมองว่าทางด้านเสมอสิงห์ครับจะมาตั้งรับทางด้านสเตฟานครับวันนี้ต้องเดินเข้าหาเร็วครับถึงแม้จะเป็นมวยฝีมือแต่ว่าผมว่าถ้าว่ามาตั้งรับนี่ผมมองว่าเสมอสิงห์จะดีกว่าครับและก็ทางด้านสเตฟานนี่ถ้าว่าเดินช้าวันนี้นี่มีโอกาสที่จะเข้าร่องแข้งของเสมอสิงห์เหมือนกันครับหรือถ้าหากว่าเดินมาไม่ระมัดระวังครับอาจจะโดนศอกโดนหมัดของนั่นเสมอสิงห์ได้ครับลูกถีบก็จะคอยทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับ สำหรับสเตฟานวันนี้นี่ถ้าหากว่ามาใช้จังหวะฝีมือดูว่าจะเสียเปรียบถ้าว่ามาเดินเร็วมาคุบวงในเร็วนี่ก็มีโอกาสที่จะชนะเหมือนกัน ส่วนเสมอสิงห์ครับถ้าหากว่าไฟนี้ซ้อมดีครับมีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างสูงครับเพราะว่าถ้าหากว่าแพ้ไฟนี้นี่โอกาสตกรอบมีค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นแล้วครับไฟนี้ครับทางด้านเสมอสิงห์ก็ต้องชนะไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปตัดในรอบต่อไปครับในทางด้านผู้ชนะของคู่ต่อไปนะครับ สำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวออกชอบไปที่ทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับวันนี้ครับมีหลายจังหวะให้ได้ลุ้นครับวันนี้ครับดูว่าฝีมือของสเตฟานนี่นะครับปล่อยน้ำหนักขึ้นมาค่อนข้างช้าครับวันนี้ครับเสมอสิงห์ดูว่าดีกว่าครับมีหมัดมีศอกคอยรบกวนแล้วก็มีลูกถีบที่คอยทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับชื่นชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างยิ้มสยามสอโชคมีชัย พบกับไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่าง สำหรับยิ้มสยามนี่ถือว่าเป็นมวยตัวยืนครับตัววางเพราะว่าทางด้านค่ายมวยเอท่าศาลาหรือว่าค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับได้แชมป์มวยรอบปูนเสือมาแล้วติดต่อกัน2ครั้งนะครับทางด้านมวยรอบปูนเสือและก็ทางช่อง7ครับก็เลยให้เป็นตัววางตัวยืนครับและปีนี้ครับทางด้านค่ายมวยสอโชคมีชัยหรือว่าค่ายมวยเอท่าศาลาครับถือว่ามีเป็นค่ายมวยที่มีตัวเลือกเยอะนะครับสำหรับนักมวยที่ส่งเข้าร่วมในรายการมวยรอบปูนเสือซึ่งปีนี้ครับตัดสินใจส่งทางด้านยิ้มสยามสอโชคมีชัยครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ค่อนข้างดีเลยครับถ้าว่าไม่ดีครับทีมงานในเอท่าศาลาก็คงไม่ปล่อยให้มาชกนะครับและก็ทางด้านค่ายมวยของสอโชคมีชัยนี่ก็ถือว่าถูกโฉลกครับกับมวยรอบปูนเสือและก็ถูกโฉลกกับมวยไทย7สีครับ สำหรับยิ้มสยามครับก็เป็นมวยซ้ายเปิดเกมต่อยหมัดคว้าคอล็อกตีครับวงในนี่เหนียวแน่นครับบู๊ดุดันเหมือนกันครับแต่ว่าไฟนี้ครับก็มาเจอมวยสไตล์บู๊เหมือนกันครับไฟนี้ครับยิ้มสยามน่าจะมาใช้จังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายและก็เป็นมวยที่น้ำอึดน้ำทนก็ถือว่าค่อนข้างดีครับและเป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงมาอีกหนึ่งคนนะครับ สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีชนะคะแนนนั่นเพชรบ้านดอนเพชรแสงทองที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนด้านสิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน และฟอร์มล่าสุดครับชนะคะแนนนั่นฤทธิชัยโปมวยไทยหัวหิน ส่วนนั่นคู่ชกวันนี้เป็นทางด้านไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างสำหรับไม้สางคำครับก็เป็นมวยประเภทมวยไฟเตอร์ครับเดินเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงครับตระกูล ไม้ซางนะครับกิ่งซางกิ่งไผ่นะครับสำหรับไม้ซางคำ สำหรับไม้ซางคำครับก็มีลูกเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวาอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงครับยกที่1ยกที่3นี้ได้ลุ้นนับน็อกครับ ถ้าหากว่าไม่สามารถต่อยนับต่อยน็อกถือว่าได้การมวยนี่โอกาสที่จะชนะคู่ต่อสู้วันนี้ดูว่าค่อนข้างยากนะครับ สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็ถือว่าสดเหมือนกันครับชนะมารวด3ไฟเหมือนกันครับชนะคะแนนด้านจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยที่เวทีมวยลุมพินีชนะคะแนนด้านจอมโหดเจริญเมืองมวยไทยที่เวทีมวยช่อง7สี ฟอร์มล่าสุดครับชนะคะแนนนั่นฉมวกเพชรนายกเป็ดไทยบุรีครับมาล่าสุดที่ศึกรวมพลคนสมุยครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างยิ้มสยามสอโชคมีชัย พบกับไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่าง สำหรับยิ้มสยามครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยเปิดเกมเหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้ครับดูแล้วครับน่าจะมาตั้งรับครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวงในก็มีลูกปั๊มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สรีระส่วนสูงครับบรรยากาศหน้าเสือและก็วิธีการชกในมวยรอบปูนเสือวันนี้ครับดูว่าค่อนข้างได้เปรียบครับเสียเปรียบอย่างเดียวในเรื่องของเบอร์มวยหรือว่ากระดูกมวยการผ่านมวยเท่านั้นเองครับส่วนนั้นไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่างครับเป็นมวยประเภทเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวาประเภทเดินเปิดเกมเตะเจาะยางต่อยหมัดครับอาวุธนี้ถือว่าหนักแรงครับ ยกที่1ยกที่3ได้ลุ้นนับน็อกครับถ้าหากว่าไม่ได้นับน็อกหรือไม่ได้อาการนี้นะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับในยก4ยก5และก็ เป็นมวยที่รูปร่างนะครับไม่สูงมากครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าดีกว่าครับเคยชกกับทางด้านต้มยำกุ้งครับและก็เคยชกในมวยไทย7สีนะครับมาหลายครั้งแล้วนะครับและนะครับทางด้านไม้สังคำนี่ถือว่า 2-3 ปีหลังนี่ก็มาชกที่ช่อง7นะครับวันนี้นะครับถือว่าหลายๆคนให้สัมภาษณ์นี่นะครับจากว่านักมวยคนไหนบ้างที่น่ากลัวนะครับซึ่งในมวยรอบครั้งนี้ครับหลายๆคนก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม้สังคำครับก็ถือว่าเป็นอีกนักมวยที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนี่ส่วนตัวยังชอบที่นั่นยิ้มสยามส.โชคมีชัยครับชื่นชอบบรรยากาศและก็ความน่าเชื่อถือครับของทีมงานส.โชคมีชัยครับเพราะว่าประสบความสำเร็จครับในการชกมวยรอบปูนเสือนะครับและก็ทางทีมงานของนะครับส.โชคมีชัยนะครับทางด้าน น้าตู่นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะถนัดนะครับในการวางแผนวางเกมในวิธีการชกหรือว่านะครับการสร้างบรรยากาศในการเชียร์ อะไรต่างๆนะครับองค์ประกอบรวมนี่ผมว่าทางด้านทีมงานส.โชคมีชัยหรือว่าทีมงานเอทัสลานี่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับวันนี้ครับส่วนตัวครับจึงชอบพี่นั่นยิ้มสยามส.โชคมีชัยครับวันนี้ไม่โดนนับไม่โดนน็อกครับมีโอกาสชนะและก็ในไฟต์ต่อไปก็มีโอกาสชนะและสามารถที่จะเข้ารอบต่อไปได้ครับส่วนตัวครับชื่นชอบที่ยิ้มสยามส.โชคมีชัยครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่มวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างเกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับวุฒิกรสวนน้ำฐานคีรี สำหรับคู่นี้ครับเคยชกกันมาแล้ว2ครั้งครับเป็นทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกครับเอาชนะมาทั้ง2ครั้งครับสำหรับเกาะเต่าเพชรสมนึกครับก็ชกในมวยรอบปูนเสือครั้งที่21ครั้งที่ผ่านมาครับแต่ว่าจอดที่รอบ8ทีมสุดท้ายครับไม่สามารถเข้ารอบ4คนสุดท้ายได้ครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับขวัญใจมวยไทย7สีเหมือนกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นลูกรักของมวยไทย7สีก็ว่าได้ครับบางไฟนี่ดูชกดูน่าแพ้นะครับแต่ว่ากรรมการก็ตัดสินให้ชนะครับโดยเฉพาะไฟที่ชกกับวุฒิกรครับต่างคนก็มองว่าทางด้านวุฒิกรน่าชนะมากกว่าแต่ว่ากรรมการก็ชูให้ทางด้านเกาะเต่าชนะมาครับในไฟนั้น ทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกครับเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นแต่ว่าเป็นมวยที่ถือว่าอาวุธครับออกได้ตลอดครับปัจจุบันนะครับแต่ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นมวยที่อาวุธไม่หนักแรงเท่าไหร่ครับแต่ปัจจุบันนี้ถือว่าอาวุธหนักแรงกว่าเดิมนะครับเป็นมวยประเภทเดินเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับเป็นมวยที่น้ำบืดน้ำทนดีครับแล้วก็เป็นมวยที่ขึ้นมาก่อนทางด้าน วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับมาชกที่ช่อง7นี่ค่อนข้างนานแล้วนะครับสำหรับเกาะเต่าเพชรสมนึกสำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับ ก็มีชนะคะแนนด้านแซนลาเดสครับที่เวทีมวยราชดำเนินชนะคะแนนด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับและฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนด้านยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรที่ศึกท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชรมาล่าสุด ส่วนด้านคู่ชกวันนี้เป็นทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือว่าวุฒิกรปอเพชรศิริสำหรับวุฒิกรครับก็เป็นมวยประเภทมวยสูงยาวนะครับมีทั้งลูกฝีมือแล้วก็มีลูกเข่าครับสามารถชกในเชิงตั้งรับได้สามารถชกในเชิงลุกได้ครับเดินหน้าได้ถอยหลังเป็นครับอาวุธมีค่อนข้างหลากหลายแต่ไม่ใช่นักมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงครับแต่เป็นนักมวยที่มีอาวุธหลากหลายครับมีลูกเตะขวาต่อยขวาวงในก็มีลูกปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีแพ้คะแนนด้านฉลามดำในเอท่าซาลาครับที่เป็นมวยช่อง7สีวันนั้นเป็นการชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่21ครับ แพ้คะแนนด้านเกาะเต่าเพชรสมนึก และฟอร์มล่าสุดครับ ชนะคะแนนทางด้านทองพูนสจเล็กเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยช่อง7สี สำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตาครับเป็นการพบกันระหว่าง เกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี สำหรับเกาะเต่าเพชรสมนึกครับก็เป็นมวยไฟเตอร์ครับเป็นมวยเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับเป็นมวยที่หลังๆครับถือว่าอาวุธหนักแรงขึ้นมาครับเป็นมวยที่มีความขยันครับสามารถเดินเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนี่ได้ตั้งแต่ยก1ยันยกที่5เลยครับ ยกต้นครับก็ได้ลุ้นนับน็อกไปก่อนแล้วก็ได้ลุ้นอาการมวยครับสำหรับทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกครับส่วนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับก็ถือว่าเป็นมวยที่อาวุธค่อนข้างหลากหลายครับ สำหรับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับก็ถือว่าเป็นมวยที่อาวุธค่อนข้างหลากหลายครับมีลูกเตะขวาต่อยขวา ถ้าหากว่าเสียเปรียบครับก็มีลูกวงในปั๊มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มล่าสุดนี่ก็ถือว่า โชว์ได้อย่างสวยงามครับวันนั้นเนี่ยเป็นรองทางด้านทองพูนเยอะครับแต่ว่าใช้ความขยันครับแล้วก็ใช้อาวุธมวยครับทำให้พลิกครับชนะคะแนนด้านทองพูนมาแบบสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับในไฟที่ผ่านมา สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวเองชอบที่ทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับส่วนตัวครับมองว่าเกาะเต่าเพชรสมนึกนี่เป็นมวยซ้ายส่วนด้านวุฒิกรเป็นมวยขวานี่ โอกาสที่มวยซ้ายกับมวยขวาเวลาออกอาวุธนะครับโอกาสที่จะโดนอาวุธนี่มีโอกาสค่อนข้างสูง วันนี้ครับทางด้านเกาะเต่านี่เวลาต่อยหมัดฟันศอกนี่ทางด้านวุฒิกรนี่ดูว่าในแฟงหลังครับค่อนข้างมีอาการนะครับวันนี้ครับดูว่าทางด้านเกาะเต่านะครับจะใช้ความขยันและก็ต่อยให้ทางด้านวุฒิกรนะครับมีอาการมวยเหมือนกับในไฟที่เจอกับทองพูนนะครับยิ่งวันนี้ครับทางด้านวุฒิกรนี่ต้องมาเจอกับมวยอย่างเกาะเต่าที่ค่อนข้างเดินเข้าหาเร็วกว่าทางด้านทองพูนนะครับแต่ว่าทางด้านทองพูนก็จะเบอร์มวยดีกว่าทางด้านเกาะเต่าอยู่นะครับแต่วันนี้ครับส่วนตัวลึกๆครับยังมองว่าเกาะเต่าเพชรสำนึกครับเป็นลูกรักของวิทยมวยช่อง7สีนี่ ส่วนตัวไม่กล้าสวนนะครับส่วนตัวยังชอบที่ทางด้านเกาะเต่าครับวันนี้ครับจะใช้ความขยันครับและก็ต่อยให้ทางด้านวุฒิกรนะครับมีอาการวันนี้ครับชื่นชอบที่เกาะเต่าเพชรสำนึกครับ และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างโฟกัสเอสสันป่าตองพบกับทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาทั้งคู่ครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่ครับซึ่งคู่นี้ครับ ก่อนหน้านั้นนะครับทางด้านผมนะครับมวยไทยยุคใหม่ก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าไปแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านโฟกัสแอดสันป่าตองนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมีลูกศอกที่ค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็นะครับได้แชมป์เสื้อสามารถที่ช่อง7นะครับและในช่อง7นี่ถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้แทบจะทุกไฟเลยครับหลังๆนะครับสำหรับทางด้านโฟกัสแอดสันป่าตอง และฟอร์มล่าสุดครับก็มีแพ้คะแนนด้านกาก้าแปะมินบุรีที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนทางด้านเพชรพลันชัยที่เวทีมวยช่อง7สี และฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนด้านรณชัยต่อลามิทามาล่าสุดครับ ส่วนนั่นคู่ชกวันนี้ครับเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาสำหรับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครับมีลูกถีบซ้าย และก็มีลูกหมัดลูกศอกนะครับไฟที่ชกกับทางด้านเพชรแสนแสบนี่ถือว่าต่อยหมัดได้ค่อนข้างดีครับวันนั้นนะครับทำเอาทางด้านมวยอาวุธหนักอาวุธแรงอย่างทางด้านเพชรแสนแสบนี่ยุบย่นไปเลยครับและก็อาการมวยถือว่าออกเลยนะครับวันนั้น สำหรับฟอร์มการชกของเจ้าตัวครับก็ถือว่าไม่น้อยหน้าทางด้านโฟกัสเหมือนกันนะครับ6ไฟหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาก็มีชนะน็อกยกที่3ครับทางด้านเพชร9ล้านสิงห์มาวิน ชนะน็อกยกที่3ครับทางด้านดาบดำปตททองทวีชนะคะแนนด้านธนชาติคลองสวนภูรีสอร์ทชนะน็อกยกที่2ทางด้านบิ๊กแบงค์ชอโคยุฮะอิซูซุ ชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนและฟอร์มล่าสุดครับชนะน็อกยกที่4ทางด้านปานเทพวีเคเขาใหญ่มาล่าสุดที่เวทีมวยตะวันนาครับสำหรับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างโฟกัสแอดสันป่าตองพบกับคัมแบ็กทีเคยุทธนาสำหรับโฟกัสครับก็เป็นมวยซ้ายอาวุธหนักอาวุธแรงครับสำหรับโฟกัสครับก็มีลูกจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายวันนี้ครับเสียเปรียบในเรื่องของสรีระรูปร่างครับแต่ว่าการผ่านมวยกระดูกมวยนะครับถือว่าทางด้าน โฟกัสนี่ไม่เป็นรองนะครับเพราะว่าชกกับระดับทางด้านรณชัยมาแล้วครับเพราะว่าทางด้านทีมงานคัมแบ็กนี่ยังไม่กล้าชนกับทางด้านรณชัยนะครับเพราะว่าทีมงานของคัมแบ็กนะครับขอผ่านอีกสัก 2-3 ไฟนะครับถ้าว่าเก็บชัยชนะได้นะครับก็อยากจะทาบชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านรณชัยทางด้านชายล่าหรือว่าทางด้านคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือครับ ส่วนด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเหมือนกันครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมีลูกถีบซ้ายมีทั้งลูกหมัดและก็ลูกศอกครับหลังๆนี่ถือว่าอาวุธหนักอาวุธแรงครับวันนี้ครับส่วนสูงค่อนข้างได้เปรียบนะครับคาดการเกมการชกล่วงหน้า คู่นี้ครับคงมาชิงเดินชิงถอยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้นี่ถ้าว่าใครเดินเข้าหาจะค่อนข้างเสียเปรียบดังนั้นแล้วครับโอกาสที่จะมาชิงเดินกันในยกที่1ยกที่2มีโอกาสสูงครับยกที่1ยกที่2นี่ดูว่าน่าจะไม่มีใครถอยนะครับน่าจะมาปักหลักสู้กันเลยถ้าว่าใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบนะครับก็ค่อยมาถอย วันนี้ส่วนตัวดูว่าคู่นี้ได้เสียครับพลิกไปพลิกมาส่วนตัวดูว่าเพชรโฟกัสนี่นะครับด้วยรูปร่างที่เสียเปรียบนะครับจะมาเดินนะครับส่วนนั่นคัมแบ็กนี่ด้วยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับออกซ้ายหนักๆเน้นๆนะครับจะมาตั้งรับครับ และวันนั้นครับทางด้านเพชรโฟกัสมาเดินนี่ดูว่าจังหวะเตะซ้ายนี่จากที่หนักแรงนะครับในไฟที่เจอกับรณชัยนะครับจากที่นะครับถอยหลังเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ถือว่าหนักแรงครับแต่พอมาเดินนะครับเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ดูว่าอาวุธเบาลงนะครับวันนี้นะครับดูว่าทางด้านคัมแบ็กนี่เวลาเดินหรือว่าเวลาถอยนะครับอาวุธยังหนักแรงทุกลูกนะครับและก็มีลูกหมัดที่คอยเปลี่ยนเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมัดหรือว่าเรื่องลูกถีบนี่ดูว่าคัมแบ็กไม่เสียเปรียบนะครับและก็ในเรื่องของสรีระนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวยังยืนยันว่าชื่นชอบไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนาครับแต่ว่าคู่นี้ครับมีโอกาสพลิกล็อกหรือว่ามีโอกาสแพ้ชนะกันได้นะครับถือว่าเป็นมวยที่ไม่ห่างไม่จากเยอะนะครับดังนั้นแล้วครับคู่นี้นี่นะครับโอกาสที่จะออกใครก็ได้นี่ก็มีสูงนะครับแต่ว่าส่วนตัวครับยังที่ชอบเพียงด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ ครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทย7สีประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2565 นะครับถ้าหากว่าท่านไหนครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็รบกวนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับการนำเสนอข้อมูลนะครับหรือว่าคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับหากว่าการนำเสนอข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ